สวัสดีครับ วันนี้ เพิ่งกลับบ้านมา ไม่อยู่บ้านหลายวันครับ นกเขามาทำรัง ตรงหน้าต่างมุ้งลวด ค่อยๆย่องมาหน่อย เดี๋ยวเปิด มุ้งลวดให้ดูครับ นี่ มันมาทำรังแล้วมันมากกไข่ไว้ เอาโอเค ไหนๆก็มาแล้วดูแลกันไป นกเขากำลังกกไข่ครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ มันบินออกไปก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูว่ามันอยู่สบายดีนะครับ รอดูใน ตอน2ต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าออกลูกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ บ๊ายบาย